นิดหนึ่งเราเข้าศีลอดวันนี้ค่ำที่ยี่สิบเอ็ด ค่ำที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะ ก็ในช่วงท้ายของเดือนรอมฎอนเนี่ย ท่านรอซูล ก็ จะเข้มข้นในเรื่องของการทำอิบาดะห์ ก็หวังว่า คืนลัยละตุลกอดร์นั้นจะเกิดขึ้นในช่วง สิบคืนท้ายของเดือนรอมฎอนซึ่งเป็น จำนวนคี่นะครับ ก็คือค่ำที่ยี่สิบเอ็ด ค่ำที่ยี่สิบสามคืนที่ยี่สิบเอ็ดคืนที่ยี่สิบสาม คืนที่ยี่สิบห้าคืนที่ยี่สิบเจ็ด นะครับแล้วก็คืนที่ยี่สิบเก้า นี่ก็คือจำนวนที่ หะดีษได้รายงานไว้ว่าน่าจะเป็นในจำนวน คืนที่เป็นเลขคี่นะครับ บรรดาอุลามะได้ให้น้ำหนักไปในค่ำคืนที่ยี่สิบเจ็ด ว่าจะเป็นค่ำคืนของลัยละตุลกอดร์ซึ่งถ้าหากว่า อิบาดะห์ของเรานั้นไปตรง กับลัยละตุลกอดร์ เราจะได้ภาคผลบุญ มากกว่า หนึ่งพัน เดือนที่อัลกุรอานบอกว่าลัยละตุลกอดริ คอยรุมมินอัลฟุชอัลฟุอัลฟุชะฮ์ ลัยละตุลกอดร์คืนหนึ่งดีกว่าพันเดือน ดีกว่าแต่ถ้าเราต้องเหนือกว่านะครับ ทีนี้ เราจะทำอิบาดะห์อะไร ในค่ำคืนลัยละตุลกอดร์ก็ไม่มีอะไรนอกจากละหมาด ขอดุอา นะครับอ่านอัลกุรอานซิกรุลลอฮ์ตบัดตัวหรือบางพื้นที่ บางท่านก็ใช้ สิบคืนหลังเป็นการอิอติกาฟ ที่มัสยิด นะครับอิอติกาฟก็คืออยู่ที่มัสยิดไม่ออกไปไหนเลยนะครับตั้งใจไว้เลย เราก็จะได้ มุ่งหน้าตัวของเรานั้น สู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่เรา เอ่อต้องฉกฉวยโอกาสตบัดตัว หวังต่ออัลลอฮ์ว่าให้อัลลอฮ์เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้มาสู่ชีวิตของความเป็นอิสลามให้ได้มากที่สุด เพราะตอนนี้ เราดูแล้วในชีวิตเราเนี่ยเราละหมาดเราสกาดแต่ว่าวิถีชีวิตเรายังไม่ ไม่เข้ากรอบของของชีวิตของผู้ที่เป็นมุสลิม เรายังมีอะไรอะไรหลายๆอย่างที่มองดูแล้ว ยังขัดแย้งกับแนวทางอิสลาม หลายๆประการด้วยกันนะครับฉะนั้นเราก็เพียรพยายาม เอาเดือนนี้เป็นเดือนที่เปลี่ยนแปลงให้จนได้นะครับ ทีนี้ในค่ำคืนลัยละตุลกอดร์เนี่ย ท่านหญิงไอชาบอกว่าท่านรอซูลให้ สอนดุอาให้กับท่านหญิงไอชาว่า เมื่อหากว่าเกิดค่ำคืนลัยละตุลกอดร์เนี่ยเราจะต้องอ่านดุอาบทไหนหรือ ท่านนบีก็อ่านบท อัลลอฮ์อัลลอฮุมะอินนะกะอาฟูวุนตุฮิบบุลอัฟวะฟะฟุอันนา บทนี้ไม่มีบทอื่นนะครับส่วนเราจะขอดุอาอื่นๆเสริมเข้าไปก็ ก็ไม่เป็นที่ต้องห้ามนะครับ แต่นี้ลัยละตุลกอดรมีความสำคัญอย่างไร เขาบอกค่ำคืนนี้มันเป็นค่ำคืนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ประทานอัลกุรอาน ประทานจากไหนประทานจากพระพรหม ลงมาสู่ ลาฮุลมะฟูซในฟากฟ้าชั้น ชั้นชั้นแรก เขาเรียกบัยตุลมะมูรกุรอานทั้งเล่มสี่สามสิบยุทธเนี่ยมาอยู่ตรงนั้นก่อนเลย เสร็จแล้วญิบรีลก็ ทยอยลงมาที่อายะสองอายะ ให้กับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จนครบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามปี ดังนั้น ของเราเนี่ยได้ถูกบันทึกไว้หมดแล้วว่าเราจะ มีอะไรเกิดขึ้นกับเราริสกีเราจะมีอะไรบ้างหรือไม่ได้อะไรบ้างเนี่ย ในหลักของอิสลามถือว่าทุกอย่างอัลลอฮ์กำหนดไว้หมดแล้ว นะครับแต่เราไม่รู้ว่าอัลลอฮ์กำหนดอะไรให้กับเราเราไม่รู้หรอก แต่ว่าให้เราเข้าใจว่าทุกอย่างกำหนดไว้แล้วฉะนั้นเมื่อเราทำอะไรก็ตามแล้วมันไม่ได้อย่างที่เราประสงค์ ก็ให้เราคิดว่านั่นคืออัลลอฮ์กำหนด แต่นี้อุลามะเขาบอกว่ามันมีอยู่สามอย่าง ที่สามารถจะไปเปลี่ยนก่อฎอร์ของอัลลอฮ์ได้ เปลี่ยนกำหนดของอัลลอฮ์ได้ หนึ่ง ใครก็ตามที่เยี่ยมเยียนญาติใกล้ชิด จะทำให้ริสกีกับเพิ่มพูนและอายุยืนยาว อายุยืนยาว ฉะนั้นไอ้คำว่าอายุยืนยาวเนี่ยหมายความว่า เลยกำหนดไปที่อัลลอฮ์กำหนด ดังนั้นใครที่เยี่ยมเยียนญาติพี่น้องใกล้ชิดเขาเรียกซีละตุรเราะฮิมเนี่ยอัลลอฮ์จะให้ชีวิตเขายืนยาวขึ้น อันที่หนึ่ง อันที่สอง มันขอดุอาต่ออัลลอฮ์มากๆดุอาเนี่ยจะไปเปลี่ยนก่อฎอร์ได้ อันที่สาม ให้อ่านซูเราะตุลวากิอะห์ทุกค่ำคืน เมื่อวานนี้อิหม่ามอ่านซูเราะตุลวากิอะห์อิหม่ามนะวะวี อ่านซูเราะตุลวากิอะห์แปดรักอะห์สี่รักอะห์เลยจบเลย นะ ให้อ่านซูเราะห์วากิอะห์ทุกค่ำคืนแล้วซูเราะห์วากิอะห์เนี่ย อ่านแล้วจะทำให้เรา มีฐานะร่ำรวยขึ้น บางคนบอกอ่านซูเราะห์นี้แล้วรวย นะครับก็มีหะดีษบ่งบอกในเรื่องพวกนี้หลายหะดีษนะฉะนั้นการอ่านซูเราะห์วากิอะห์เนี่ยก็จะไปเปลี่ยนฐานะเปลี่ยนริสกีเราให้ดีขึ้น อันนี้อุลามะพูดไว้สามประการด้วยกันนะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็เคยฝากท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายว่า ใน เดือนรอมฎอนนี้นะครับ สิบคืนหลังเนี่ย ถ้าเราอยากจะทำอิบาดะห์ให้เข้มข้น กลับไปพี่น้องก็ละหมาดสองรอกะอัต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 ละหมาดไปเรื่อยๆนบีบอกว่าละหมาดตะเราะห์เนี่ยละหมาดอะไรทั้งคืนเนี่ยมัสนามัสนามัสนาทีละสองละสองละสอง นะครับ ไม่ต้องละหมาดวิเตรแล้วเพราะเมื่อกี้ละหมาดวิเตรไปแล้วในละหมาดวิเตรนี่มีครั้งเดียวในหนึ่งคืน นะครับอันนี้เราก็ทำได้หรือเราจะขอดุอาหรือเราจะอ่านอัลกุรอานอะไรก็ตามนะครับเราสามารถทำได้เท่าที่เราจะมีกำลังนะครับ ก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับส่วนเรื่องข้าวซะกาตุลฟิตรนะครับ หนึ่งซอสหนึ่งซอสหนึ่งซอสจำนวนหนึ่งซอสหนึ่งซอสนี่ก็คือสี่กอบมือ ของคนปานกลาง คนปานกลางคนปานกลางคือคนที่เดินมาแล้วก็มองเห็นว่าเป็นปกตินั่นแหละคนปานกลางฉะนั้นหนึ่งซอสคือสี่กอบมือเนี่ยนะครับซึ่งมันจะมีปริมาณหรือน้ำหนักเนี่ยไม่เท่ากันในแต่ละมาซาฮิบแต่จะไม่น้อยกว่าสองกิโลขึ้น หนึ่งคนนะฮะ ฉะนั้นให้จ่ายประมาณไม่น้อยกว่าสองกิโลขึ้นให้เพิ่มขึ้นไปถึงสามกิโลสี่กิโลได้ยิ่งดีแต่อย่าให้น้อยกว่านี้นะครับ ใครต้องจ่ายบ้าง เอ่อทุกคนต้องจ่าย เด็กก็ต้องจ่าย เด็กก็ต้องจ่ายผู้หญิงก็ต้องจ่ายผู้ชายก็ต้องจ่ายใครเป็นคนจ่ายให้ คนที่รับผิดชอบ จ่ายให้ ฉะนั้นคนที่รับผิดชอบภายในครอบครัวคือบิดา พ่อนั่นแหละจ่ายให้หมดเลย นอกเสียจากว่า ลูกๆเขามีความสามารถที่จะจ่ายของเขาเอง ก็จ่ายให้เขาก็จ่ายของเขาไป นะครับแต่ถ้าเขาไม่มีความสามารถ เราก็ต้องจ่ายเขาตราบใดที่เราอยู่ในการดูแลของเราคนรับใช้ที่อยู่ในบ้านเรา คนงานที่อยู่ในในส่วนของเราที่เราดูแลเขาเนี่ยออกสกาดให้เขาด้วย นะครับก็ดีที่สุดก็คือในช่วงค่ำคืนของวันอีดอย่าให้เกินละหมาดอีดเพื่อที่คนขัดสนคนยากจน จะได้มีกำลัง หรือได้มีความรู้สึกว่าพรุ่งนี้เราจะวันอีดแล้วเนี่ยเราจะมีอาหารกินเหมือนกับคนอื่นเขา แต่อุลามะก็อนุญาตให้ในสองสามวันก่อนนี้ได้นะครับฉะนั้นพี่น้องพร้อมเมื่อไหร่ที่จะให้ มัสยิดเอาสกาดแจกก็เอามาทิ้งไว้หน้าห้องแอร์ที่มัสยิดเดี๋ยวผมจะให้ เด็กๆเขาจัดการให้นะครับก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับ ก็ทำเวลาวันนี้เราก็เดินทางมาในช่วงสุดท้ายของรอมฎอน ก็ไม่มีใครเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับทุกคนก็ละหมาดตะเราะวีห์กันอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าดุอาของเราการสวดของเรานั้นจะเป็นที่ตอบรับของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับวันจันทร์นี้นะฮะวันจันทร์นี้วันที่หนึ่งเนี่ย เราจะเปิดอบรมภาคฤดูร้อนนะครับพี่น้องก็ส่งบุตรหลานของท่านมาได้เลยครึ่งวันนะฮะละหมาดรุ่งที่เสร็จเราก็จะให้กลับบ้านนะครับก็ ฝากประชาสัมพันธ์กันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับเดี๋ยวขอเชิญรับทานอาหารทางด้านล่างเลยนะฮะ